คลิปนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นห้าม skip ห้ามข้ามเด็ดขาดนะครับ สวัสดีครับ ผมครูอัดและนี่คือรายการครูอัด Theory รายการที่จะใช้หลักการจิตวิทยา พาเพื่อนๆไป level up การเรียนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พิชิต A star ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูอัดขออนุญาต share screen ก่อนนะครับ โอเค ที่ตอนแรกบอกว่าคลิปนี้สำคัญมากๆกระซิบนะครับอ่ะอย่า skip เด็ดขาด เพราะว่าคลิปนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของ mindset กับ skill set ว่าอะไรสำคัญกว่ากัน แล้วจริงๆแล้วเราจะมี mindset ที่ดีต้องทำยังไง มี skill set ที่ดีจะต้องทำยังไงนะครับ ต่างจากตัวครูอัดโมเดลนะครับ ต่างจากตัว Poke Triad Theory อันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับของการพัฒนาการเรียนของเรานะครับ ต้องว่ากันแบบนี้นะครับ mindset ที่ดีเนี่ย mindset ก็คือเรื่องของความคิดทัศนคติที่เรามี การทำงานของสมอง cognitive process function ต่างๆ ที่สมองเราทำที่เรามีต่อการเรียนนะครับ มันจะส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกว่าเราอยากเรียนเราไม่อยากเรียน มันเกิดขึ้นเร็วมากเลย พวกปฏิกิริยาอะไรต่างๆในสมองนะเพราะครูอัดมาว่ากันด้วยเรื่องของหลักการจิตวิทยาต่างๆ แล้วมันก็จะส่งผลต่อพฤติกรรมทำให้คนบางคนขี้เกียจทำให้บางคนขยัน มันเกิดจาก mindset เนี่ยครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มแรก ส่วน skill set เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามหลังจาก mindset เพราะว่าถ้าเกิดเรามี mindset ว่าเราอยากจะทำเราอยากจะได้เกรดที่ดีที่สุดแบบ GPA 4.0 หรือว่าได้ A star ได้นะครับ เราก็จะพยายามหาหนทางกลยุทธ์วิธีการติวหนังสือ การท่องจำ การอ่าน การเข้าใจ การฝึกโจทย์ มันก็เลยมาควบคู่กันนะครับว่า mindset skill set มาพร้อมๆกัน แต่ skill set ก็มีอีกความหมายหนึ่งในเรื่องของความฉลาด บางคนก็จะบอกว่า ก็คนคนนี้เขามีพรสวรรค์มีความเก่งตั้งแต่เกิด ก็ถือว่าเป็น skill set นะ เพราะบางคนคิดเลขไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขก็คิดได้ บางคนจินตนาการอะไรบางอย่างได้ ไม่ต้องมานั่งจำอะไรที่เป็นไดอะแกรมเป็นภาพ ก็นึกออกว่ามัน label ยังไง มันวาดยังไง เพราะงั้นแต่ละคนมี skill ไม่เหมือนกัน แต่ไม่ว่าเราจะเกิดมาเก่งหรือไม่เก่ง หรือเราจะเป็นคนขี้เกียจหรือขยัน เริ่มต้นคือ mindset ครับ mindset สำคัญกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปเฉลยในตอนท้ายของคลิปนะครับ mindset คือความเชื่อเกี่ยวกับความฉลาด ความเชื่อเกี่ยวกับการเรียนรู้ ว่าเราเรียนรู้ได้เร็ว เราเรียนรู้ได้ช้า เราเรียนรู้ได้เก่งหรือไม่เก่ง เอาจริงๆนะ มันมีงานวิจัยเยอะมากเลยนะครับ ในจิตวิทยาใน psychology เนี่ยที่มองว่า mindset สำคัญ เพราะว่าบางคนไม่เก่งนะ คือเขาเปรียบเทียบกลุ่มเป้าหมายเป็น 2 กลุ่มละกัน participants กลุ่มหนูทดลองเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือเก่งมากๆ โอเคเขาก็ปล่อยให้เรียนเองทำเอง แล้วก็ดูว่าได้คะแนนเท่าไหร่ กับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็คือไม่เก่งทำคะแนนได้แย่กว่ากลุ่มแรก แต่มีการ encourage การเรียนรู้มีการปรับ mindset ให้เชื่อว่าพวกเขาสามารถทำได้ ตอนสุดท้ายสอบออกมาจริงๆอ่ะ ให้ทายนะครับ คิดว่ากลุ่มที่เก่งตอนแรก หรือกลุ่มที่ไม่เก่งตอนแรกทำคะแนนได้ดีกว่ากัน อันนี้เฉลย กลุ่มที่ไม่เก่งตอนแรกทำคะแนนได้ดีกว่านะครับ อันนี้ไม่ใช่แค่งานวิจัยตัวเดียวนะ เรามีงานวิจัยหลายตัวมากๆเลยที่ค้นพบแบบนี้เหมือนกัน consistently over time แบบผ่านไปหลายสิบปี 20 30 ปี result นี้ก็ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมัน confirm ให้เรารู้ได้ว่า mindset เนี่ยแหละครับ สำคัญมากต่อการเรียนรู้เด็กที่เชื่อว่าตัวเองฉลาด เด็กที่เชื่อว่าตัวเองทำได้ สุดท้ายแล้วทำได้มากกว่ากลุ่มที่แบบมองว่าตัวเองเก่งแล้วแล้วไม่ต้องพัฒนาอะไรนะครับ เพราะมันคือเรื่องของ growth mindset ซึ่งเดี๋ยวจะมาว่าเรื่องของ growth mindset ที่หลัง ส่วนอะไรคือ skill set ตัวที่2นะครับ skill set คือความสามารถที่เรามีจริงๆอ่ะ ความสามารถที่เรามีจริงๆ กับความสามารถที่บางอย่างเราพัฒนาได้อีกนะครับ ทีเนี้ยบางคนก็อาจจะถามคำถาม มีคำถามในใจละอาจจะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะ ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัวครูอัฐตอบนะครับ ทุกคนเลย ก็คือบางคนคิดว่า อ้าว แล้วถ้าคนที่ไม่เก่ง แต่เหมือนบอกว่าตัวเองเก่ง มันจะเก่งได้ยังไงอ่ะ เหมือนแบบจริงๆเราไม่เก่ง คือเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่คิดไปเอง การบอกตัวเองว่าเราเก่งทั้งๆที่เราไม่เก่ง มันทำให้เราเก่งขึ้นได้เหรอ บางคนอาจจะคิดแบบนี้ครูอัฐจะบอกว่ามันคือเรื่องของจิตใต้สำนึกของเรา unconsciousness ที่แบบเราไม่ได้นึกคิดถึงอ่ะ มันส่งผลกระทบต่อสมองของเรานะ บางคนอาจจะฟังแล้วงงนิดนึงอะไรคือ unconsciousness จิตใต้สำนึกมันสั่งให้เราเนี่ยเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างในสมอง ซึ่งไอ้ปฏิกิริยานั้นอ่ะ มันจะทำให้เราหาหนทางได้เองสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเก่ง อาจจะไม่เก่งตอนแรกก็จริง แต่เราจะปรับจูนการใช้เทคนิคใหม่ๆ กลยุทธ์ใหม่ๆ จนเราเก่งได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นใช่ มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งใหญ่ๆเลยอะที่เก่งได้มากกว่านี้ จากการปรับเปลี่ยนความเชื่อว่าจริงๆ แล้วเขาเป็นคนเก่ง ทั้งๆที่ IQ อาจจะแบบ100ต้นๆ หรืออาจจะบางคน IQ ไม่ถึง100ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ กับมันก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เพราะ psychology หรือจิตวิทยามันก็มีคนหลายแบบ คนบางกลุ่ม เชื่อว่าตัวเองเก่ง แต่ยังทำข้อสอบไม่ได้ มันแอบแฝงไปด้วยเรื่องของความชะล่าใจ เรื่องของ overconfidence bias เนี่ยที่เชื่อว่าแบบเออจริงๆแล้วเราทำได้ แล้วไอ้ความมั่นใจเกินไป มันบางทีทำให้คนพลาดที่จะติวบางอย่าง พลาดที่จะอ่านคำถามดีๆ แล้วตอบตรงคำถามมันเกิดขึ้นนะ โดยที่ตัวคนนั้นอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับ จุดนี้แหละเรื่อง bias เรื่องความมั่นใจเรื่องความรอบคอบ มันเป็นจุดตัดที่แบ่งเด็กระหว่างเด็ก A กับเด็ก A star เด็กที่เก่งกับเด็กที่เก่งที่สุดแยกจากกันได้นะครับเรื่องของความรอบคอบ เพราะฉะนั้น mindset ก็สำคัญแต่ skill set ก็สำคัญเหมือนกัน ทีเนี้ยบางคนที่มี skill set ที่ ดีอยู่แล้ว มีความเชื่อแบบgrowth mindset fixed mindset เนาะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาว่ากัน แต่ก่อนที่จะไปกันต่อเพื่อนๆคิดว่า mindset หรือ skill set ถ้าเลือกได้แค่อย่างเดียว ความฉลาดหรือ mindset ว่าเราเก่งได้มากกว่านี้ อันไหนสำคัญกว่ากันนะครับ ลองคอมเมนต์บอกด้านล่างหน่อยอยากรู้ว่าคิดว่า 1 mindset สำคัญกว่า หรือว่า 2 skill set สำคัญกว่า เพื่อที่จะตอบคำถามเบื้องต้นเมื่อกี้นี้นะครับ เรามาดูกันถึง role of mindset กันก่อน mindset มีผลต่อการเรียนรู้ยังไง ถ้าเรามี mindset ที่ดี มันก็จะส่งผลให้เรามีความทำอะไรบางอย่างได้แบบสม่ำเสมอนะครับ ไม่ใช่ทำไป 1 วันจบเหมือนบางคนอ่ะ อาจจะมาฟังคลิปนี้นะครับเราบอกว่าเราอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้น อยากจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองนะครับ ฟังจบแล้วไปอ่านหนังสือ แต่ถัดไปวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ไม่อ่านแล้ว อันนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง mindset นะครับ อันนี้คือการแบบกลัวว่า เอ๊ะ เราไม่ดีพอหรือเปล่า mindset เราผิดหรือเปล่า แต่คนที่เปลี่ยนแปลง mindset จะมี growth mindset แล้วจะบอกตัวเองแบบนี้ครับ I can improve with effort and strategies เราสามารถพัฒนาได้ด้วยความตั้งใจและด้วยการหากลยุทธ์ที่ใช่ในการเรียนรู้ แต่คนที่มี fixed mindset เนี่ยจะบอกตัวเองว่า I'm either smart or I'm not เราเป็นคนเก่ง หรือเราเป็นคนกาก เท่านั้นเอง ขาวหรือดำเท่านั้นเอง แล้วเราเปลี่ยนไม่ได้ ทีเนี้ยเรื่องของ mindset มันสำคัญเนาะ เพราะมันก็จะมีคนที่เก่งจริงๆ แต่มี fixed mindset กับคนที่เก่งจริงๆ แล้วมี growth mindset แล้วคนที่ไม่เก่งแล้วมี fixed mindset แล้วคนที่ไม่เก่งแล้วมี growth mindset ครูอาจแบ่งคนออกเป็น 4 ชนิดนะ ค่อยๆฟังนะ เราก็ฟังจนจบด้วยนะครับ อย่างที่บอกคลิปนี้สำคัญมากๆนะครับอ่ะถ้าคนที่เริ่มจากอะไรดีอ่ะคนเก่งก่อนแล้วกันนะครับ คนเก่งแต่มี fixed mindset อันนี้ดีไหมอ่ะอันเนี้ยครูอัดเอาเรามาให้คะแนนกันนะครับ เต็ม 10 อันนี้เราเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็แชร์ได้นะเต็ม 10อ่ะคือถ้าเขาเก่งอยู่แล้วแต่มี fixed mindset มันก็ต้องดีระดับหนึ่งนะครูอัดขอให้สัก 7ละกัน คือไม่ได้แย่ ก็คือแบบดีอะแต่ไม่ได้ดีที่สุดทำไมถึงให้ 7 มาว่ากันมาดูกันนะครับ คือด้วยความที่เขามี skill set หรือมีความเก่งอยู่แล้ว นะครับเขายังไงก็ต้องทำข้อสอบได้ แต่เพราะว่าไม่ได้พัฒนาตัวเอง ข้อสอบมันอาจจะมีข้อใหม่ๆ มีอะไรที่มันยากขึ้นต้อง apply ต้องวิเคราะห์โจทย์ตีโจทย์ให้แตกนะครับ มันก็ยังคงไม่ได้ไปถึงจุดสูงสุดอยู่ดีนะครับ ส่วนถ้าเป็นคนเก่งแบบที่ 2 แล้วมี growth mindset อันนี้ครูอัดให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ ก็คือแบบดีที่สุดทั้งเก่งอยู่แล้วด้วย และยังคงใฝ่หาความรู้ยังคงพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แบบว่าอุดช่องเขาเรียกว่าอะไรช่องโหว่ให้มันไม่มีช่องโหว่ให้มันไม่มีจุดอ่อนเลยแม้แต่จุดเดียวคือตอบได้ทุกข้อ ในชุดคำถามในข้อสอบนะครับ อันนี้คือแบบที่ครูอัดต้องการ อันนี้คือแบบที่อยากให้น้องๆทุกคนต้องมีนะครับ มีทั้ง growth mindset แล้วก็เก่งตั้งแต่แรก แต่ชนิดที่ 3 กับ 4 ไม่ใช่ทุกคนเก่งตั้งแต่แรกครับแล้วไม่เก่งตั้งแต่แรกแต่ก็สามารถทำคะแนนที่ดีได้อย่างที่ครูอัดได้เกริ่นนำว่ามันมีงานวิจัยหลายตัว ค้นพบว่าคนที่ไม่เก่งตั้งแต่แรกสุดท้ายทำได้ดีกว่าคนที่เก่งตั้งแต่แรก มันเกิดจาก growth mindset เพราะฉะนั้นอันนี้ครูอัฐก็ให้ 10 เต็ม 10 นะครับ คนที่ไม่เก่งไม่ได้มี skill set แต่มี growth mindset แล้วพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อให้เราเนี่ยไม่มีข้อเสียให้ไม่มีจุดอ่อนและตอบคำถามได้ทุกข้อเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะเหนื่อยกว่า อาจจะใช้เวลานานกว่าในการพัฒนาตัวเอง แล้วหลายคนจะชอบตกม้าตาย เพราะว่าชอบเปรียบเทียบกับเพื่อนๆ เฮ้ยทำไมเขาไม่ต้องพยายามมากเลย แต่เขาทำข้อสอบได้ดี เฮ้ยทำไมเราต้องอ่านหนังสือทุกวันทุกวันเลย แต่ว่าแบบ มันเรียนรู้ได้ช้าเหลือเกิน บางคนอาจจะท้อ บางคนอาจจะเหนื่อย บางคนอาจจะโทษตัวเอง บางคนถึงขั้นโทษพ่อแม่เลย ทำไมให้ยีนผมมา ให้ยีนโง่หนูมา มันมีนะคนหลายแบบนะครับ ซึ่งครูอัฐเจอมาหมดแล้ว แล้วก็เข้าใจได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้มากๆด้วยนะครับสำหรับคนที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ แต่ครูอาจจะบอกว่า แล้วเรารู้ได้อย่างไร ว่าเพื่อนของเราเขาไม่ได้พยายามเลย รู้ได้ไงว่าเพื่อนของเราเขาไม่ได้ต้องอ่านหนังสือ ทุกคนต้องอ่านหนังสือ ทุกคนต้องมี input แค่มันมากหรือน้อย เราไม่เห็น เราไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันกับเขา เราไม่ได้ไปอยู่ ที่เขาอยู่อะว่าเขาอ่านหนังสือกี่ชั่วโมง เขาอ่านหนังสือติวสอบยังไง วิธีคิดเขาเป็นยังไง เราไม่สามารถไปงักสมองเขาออกมาดูได้ว่าในนั้นเนี่ย process ข้อมูลเป็นยังไง <laughs> ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้มองแบบนี้ครับน้องๆว่า ไม่ว่าเพื่อนจะเก่งกว่าหรือเราจะเก่งกว่า สุดท้ายแล้วเอาจริงๆ เอาตรงๆแบบจริงใจที่สุดเลยนะครับ ชีวิตใครชีวิตมันอะคือเราอยู่โรงเรียนเดียวกันเราเป็นเพื่อนกัน จบมาเราเข้ามหาลัยอาจจะอยู่มหาลัยเดียวกันหรือคนละที่ แต่หลังจากนั้นสิชีวิตใครชีวิตมันจริงๆอะทำงานคนละอาชีพ หรือทำงานคนละตำแหน่งคนละบริษัท หรือว่าไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันมันชีวิตใครชีวิตมันจริงๆนะหลังจากนั้นอะแต่มันเริ่มต้นจากการเรียนถ้าเรามี mindset ที่ดีได้ว่าโอเคเราไม่เก่งเราพยายามเราเหนื่อยแต่เราอดทนครับมันต้องอดทนด้วยนะถึงจะประสบความสำเร็จได้ก็คือยอมที่จะเหนื่อยยอมที่จะไม่เที่ยวยอมที่จะไม่ไปจีบผู้หญิงไปจีบผู้ชายไปออกเดท <laughs> ยอมไม่เล่นเกมยอมไม่ดูการ์ตูน มันไม่เป็นไรเลยนะครับเราทำเพื่อตัวเองเราทำเพื่ออนาคตของตัวเองดีกว่าการที่เรามามองว่าเฮ้ยปีใหม่นี้เราจะไม่ได้ไปเที่ยวหรอเฮ้ยวันเกิดก็ไม่ได้จัดงานปาร์ตี้เฮ้อเซ็งจังเลยไม่ต้องเซ็งครับเพราะเราจะได้มีอนาคตที่สดใสวิเศษและงดงามได้นะครับแต่ถ้าเรามองว่าเราจะต้องหาความสุขเราจะต้องเที่ยวเราจะต้องมีความสุขมันก็ไม่ผิดเหมือนกันอย่างที่ขวัญได้พูดถึงในคลิปตีอัดโมเดลแต่ละคนมี A ไม่เหมือนกันแต่ละคนมีเป้าหมายชีวิตไม่เหมือนกันบางคน prioritize ความสุขมันก็ไม่ผิดแต่การที่เราเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งไหนเราจะต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างมานะครับเพราะฉะนั้นคนที่โฟกัสความสุขก็ต้องแลกด้วยคะแนนแย่ๆมานะครับแล้วนี่ก็คือความจริงที่ทุกคนจะต้องรู้อ่ะฮะส่วน step ที่4อ่ะไม่ใช่ step 4คนกลุ่มที่4ถ้า ไม่เก่ง แล้วก็ไม่ได้มี growth mindset ก็คือมีเป็น fixed mindset นะครับครูอัฐให้คะแนนเท่าไหร่ ขอให้เต็มที่แค่ 3 เต็ม 10 นะครับ กลุ่มนี้ เพราะว่าไม่เก่งไม่พยายามด้วย ก็คือไม่คิดจะพัฒนาตัวเอง ไม่คิดว่าเราจะต้องเก่งขึ้น คิดว่าเราเก่งได้แค่นี้ มันก็อยู่ได้แค่นี้แหละครับ เราก็ได้แต่ไปมหาลัยที่จริงๆเราอาจจะไม่ได้อยากไป หรือบางคนอาจจะไม่ได้เรียนมหาลัยด้วยซ้ำ อันนี้มันก็อยู่ที่ความโชคดีของแต่ละคนแล้วแหละ ถ้าแบบไม่ได้เรียนมหาลัยไม่ได้จบมาไม่ได้มีวุฒิการศึกษา แล้วเราจะทำงานอะไรเนาะบางคนก็คือก็ที่บ้านรวยอยู่แล้ว อันนี้คือโชคดีของบางคน แต่บางคนคือไม่ได้มันต้องทำอะไรบางอย่าง ก็อาจจะต้องหาแนวทางใหม่ๆ ที่คิดนอกกรอบ นอกรั้วการเรียนรั้วการศึกษา เราจะทำไงเพื่อพัฒนาตัวเอง หรือเราจะทำไงให้อย่างน้อยเราอยู่รอดได้ทำอาชีพอะไร เดี๋ยวครูอัฐค่อยมาทำคลิปเรื่องของการพัฒนาตัวเองในด้านอย่างอื่นเนาะนอกจากการเรียนทีหลังนะครับ โอเค ก็ว่ากันไปแล้วในเรื่องของ 4 คน 4 กลุ่มคน 4 แบบด้วยกันนะครับ ความเชื่อต่อการเรียนส่งผลต่อความจริงนะครับ ให้เราได้มีผลลัพธ์แบบนั้นตามมา ความคิดกำหนดพฤติกรรมกำหนดชีวิตของเรา และ the role of skill set เป็นยังไงนะครับ skill set จะเปลี่ยนความพยายามเป็นผลลัพธ์นะครับ การที่เรามีทักษะมี skill ถ้าเราไม่พยายามเราก็มีทักษะนั้นเราก็ได้ผลลัพธ์เท่านั้น แต่ถ้าเรามี skill set และมีการพยายามด้วยนะครับ อันนั้นอาจจะไม่เกี่ยวกับ growth mindset แล้วล่ะ skill ที่เราแบบคิดว่าเราอยากเก่งขึ้นน่ะ เพราะเรามองว่าทักษะที่เรามีมันยังไม่ดีพอนะครับ หรือจริงๆอาจจะเกี่ยวกับ growth mindset ก็ได้ เราจะหา study techniques ที่เหมาะสมกับเรา แล้วเราก็จะทำการอ่านหนังสือ การทำคะแนนสอบได้ดีขึ้นนะครับ skill set ไม่ใช่แค่ทักษะที่เรามี skill set คือวิธีการเรียนนะครับ ติวสอบอ่านหนังสือยังไง ท่องยังไง ทำ mind map ทำ flash cards หรือว่าเราก็คืออัดเสียงตัวเองไว้ มันมีหลายเทคนิคมากๆเลยนะครับ และเรื่องของการบริหารจัดการเวลาในห้องสอบ อันนี้ก็ว่ากันไปแล้วนะครับ ในหลายๆ คลิปสามารถไปย้อนฟังได้นะครับ common mistakes ที่เด็กส่วนมากทั้งเด็กเก่งไม่เก่งเด็กใน 4 กลุ่มที่มีคืออะไรนะครับ การคิดว่า I'm just not good at thinking mindset issues เราก็แค่ไม่เก่งในการคิดอะเราไม่เก่งในการหาคำตอบ เราไม่รู้ว่าจะเขียน working out ยังไงให้ได้คะแนน เพราะเราคิดไม่ออกเราคิดไม่เป็น I don't know หลายคนจะตอบอย่างนี้ I don't know คำตอบที่ครูอัฐไม่ชอบที่สุดเลยคือ I don't know อย่างน้อยลองตอบมาดูก่อนเวลามีคำถามให้ฝึก ต่อให้ไม่รู้อ่ะตอบผิดดีกว่าตอบว่า I don't know หรือว่าไม่ตอบเลย เพราะว่าเราจะไม่ได้train สมองแล้วไม่ได้train ความคิดเลย ซึ่งมันจะเป็นปัญหาเรื่อง mindset นะครับ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่อง skill set I'm never need หรือ I'll never need this skill บางคนอาจจะคิดว่าเรียนไปทำไม ก็ไม่ได้ใช้ทักษะนี้อยู่ดีจบไปก็ไม่ได้ใช้ บางคนอาจจะถูกปลูกฝังมาอาจจะไม่ได้เป็นความผิดของเจ้าตัวเอง แต่พ่อหรือแม่เลี้ยงดูมาแล้วปลูกฝังว่าไม่ต้องเรียนเก่งก็ได้นะ จบไปก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี อย่างน้อยพอขอให้พอผ่านนะแล้วจบอะไรมาก็ได้ เพื่อที่จะมีงานทำอันนี้มันก็เป็น สิ่งต่างๆภายในครอบครัวเนาะครูอัฐก็ไม่ได้อยากจะเจาะลึกขนาดนั้น แต่มันเป็นปัญหาต่อการเรียนนะครับ ก็คือถ้าเราเชื่อว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะมี skill นี้ เราไม่ได้ต้องการที่จะเก่งเรื่องนี้ มันก็เก่งได้ยาก งั้น mindset ที่เชื่อว่าเราไม่มีทางเก่งได้ หรือ skill set issue ที่เชื่อว่าทักษะนี้ไม่จำเป็น เป็น 2 จุดที่ฉุดรั้งเราไว้ ให้เราไม่ได้คะแนนที่เราต้องการจริงๆ ไม่ได้เข้ามหาลัยที่เราอยากจะเข้าได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง overcome ความคิดพวกนี้ก่อน ให้เรามี mindset ที่ดี มี growth mindset และมี skill set ที่เราอยากจะพัฒนาตัวเอง ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ Rely only on talent บางคนอาจจะให้ความสำคัญกับ talent อย่างเดียว ก็คือเหมือนเราเก่งเท่านี้เราทำเท่านี้พอ บางคนอาจจะมีคำว่าพอ พอ พออยู่เท่านี้ก็ได้เท่านี้ ไม่ได้ฝึกฝนตัวเองไปมากกว่านี้ ไม่ได้ train skill หรือบางคนอาจจะมี mindset ที่มีปัญหาอย่างเช่น ก็แบบเดี๋ยวไปอ่านเอานาทีสุดท้ายก็ได้ สอบอีกตั้งเดือนหน้า มีเวลาอีกตั้งเยอะ1 เดือนครูอาจมองว่าแป๊บเดียวก็ผ่านไปแล้วนะครับ มันเร็วมากๆ เวลาในรั้วการศึกษาเนี่ยในแต่ละชั้นปี มันผ่านไปเร็วมากๆเลยแต่ละปีแต่ละปี เราก็โตขึ้นโตขึ้นแก่ขึ้นแก่ขึ้นใช่ไหม ใช่ไหมครับเพราะงั้นเราควรที่จะเริ่มพัฒนาตัวเองได้แล้วตั้งแต่วันนี้เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียใจทีหลังว่าเอามันใกล้สอบแล้วเราอาจจะแบบพลาดได้ พลาดบางหัวข้อเล็กๆน้อยๆหรือติวไม่ครบทุกหัวข้อ แล้วดันมันออกสอบ เพื่อที่จะไม่เกิดปัญหานั้น เราต้องติวให้ครบทุกหัวข้อ และอุดปัญหาอุดรอยรั่วปัญหาต่างๆ จะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของ unhealthy mindset แล้วก็การที่เราอาจจะไม่ได้ฝึกฝน skill ครบทุกด้านได้ด้วยนะครับโอเค action plan คืออะไรสำหรับ mindset นะครับ เปลี่ยนมาเชื่อว่าจากความคิดที่เราไม่สามารถทำได้ ลองคิดว่าเราสามารถทำได้ คิดก่อนแล้วมันจะเกิดเป็นปฏิกิริยาในสมองให้เกิด action ที่เราลงมือทำในแบบที่มันต้องดีขึ้นเท่านั้นนะครับ หาความท้าทายแทนที่จะหลีกเลี่ยง บางคนทำแต่คำถามตอบแต่คำถามที่ทำได้ ลองโฟกัส select be selective ในสิ่งที่เราไม่เก่งในสิ่งที่เราทำไม่ได้ เพื่อที่เราจะได้ overcome สิ่งนั้น อย่ามองว่า เฮ้ย ลองดูแบบเผื่อจะโชคดีเกรด boundary ปีนี้จะได้ต่ำคะแนนจะได้เกรดเฉลี่ย 4.0 ได้ง่ายๆ ไม่ อย่าลอง อย่าเรียกว่าอะไร อย่าพึ่งโชคอ่ะ อย่าพึ่งโชคชะตามากเกินไปว่าแบบเดี๋ยวเราจะได้โชคดีหวังว่ามันจะออกข้อสอบหัวข้อนี้นะ ไม่เราต้องติวทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะอะไรที่ทำไม่ได้ โดยเฉพาะอะไรที่มันยากนะครับ Allow yourself to make mistake อนุญาตให้ตัวเองพลาดและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นๆ ส่วนเรื่องของ skill set นะครับ หาวิธีการเรียนที่ effective สำหรับตัวเรา แต่แน่นอนครูอัฐแนะนำไปหลาย ๆ คลิปเลยว่าต้องจดโน้ต อันนั้นคือ basic และ minimum ที่เพื่อนๆ ควรจะทำทุกคนนะครับ จดโน้ต จดโน้ต จดโน้ตออกมาทุกวิชาทุกหัวข้อ จนเราจำได้ เพราะการจดไม่เหมือนการอ่าน การอ่านเราปิดหนังสือไปก็ลืม แต่การจดเนี่ยสมองได้ทวนข้อมูลนั้น 2 เท่านะครับ เราได้เห็นด้วย เราได้จดตาม แล้วเราได้มองมันอีกที3เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ฝึก past paper บริหารจัดการเวลาในห้องสอบ ฝึก past paper จับเวลา หาเทคนิคในการตอบคำถามให้ถูกต้องได้ show working out ให้ถูกต้องได้ คะแนนมันต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับ โอเค ใครต้องการเรียนพิเศษนะครับ สนใจและต้องการเรียนพิเศษจริง ๆ ต้องการคนที่ช่วยไกด์ต้องการคนที่สนับสนุน support ได้จริง ๆ นะครับ ครูอัฐมีทีมครูรวมถึงครูอัฐเองตัวครูอัฐสอน Psychology GCSE A-level นะครับ แล้วก็มีทีมครูที่สอน Psychology AP IB ด้วยกับวิชาอื่น ๆ เลข Bio เคมีฟิสิกส์ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มี SAT IELTS Business Geo Economics นะครับ Travel and Tourism ภาษาไทย IGCSE สามารถทักเข้ามาได้เพื่อที่จะนัดเวลาเรียนนะครับ มีจำกัดเท่านั้นนะครับ มีพื้นที่จำกัดเท่านั้น แล้วก็มี Psychology Course นะครับ จิตวิทยาประยุกต์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในชีวิตประจำวัน ก็สแกน QR code ตัวนี้ทักมาในไลน์ครูอัฐนะครับ รับจำนวนจำกัดได้เท่านั้นจริง ๆ มีเท่าไหนเท่านั้นรีบเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้พัฒนาตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ดีกว่ามาติวอ่านหนังสือในช่วงท้ายๆนะครับ ใกล้สอบแล้วไม่ได้ครูอัฐจะเต็มนะครับ ใกล้สอบแล้วครูอัฐจะเต็ม แล้วก็จะบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเราติวจริงจังเรียนพิเศษใกล้สอบอ่ะอย่าไปคาดหวังเลยครับว่าจะได้ A star เพราะมันไม่ได้เต็มที่ก็ได้แค่ B นะครับ เพราะหลายคนมาอ่านหนังสือมาติวพิเศษและคาดหวังว่าจะได้ A star มันไม่ได้ สุดท้ายแล้วได้เต็มที่คือ B ส่วนมากเป็นแบบนั้นจากสถิติที่ผ่านมานะครับ แต่คนที่ติวมาตั้งแต่เนิ่นๆ A star เยอะนะครับ A star ค่อนข้างการันตีได้ โอเค ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามและไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย